นายจิตตเกษม นิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิ รอดจันทร์ ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ ร่วมตรวจเยี่ยมการทำงานของระบบ Emergency Pole หรือเสา SOS ที่เทศบาลนครนครสวรรค์ติดตั้งไว้ เพื่อให้ประชาชนใช้สื่อสาร แจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือต่างๆ โดยตรงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ ที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการเพื่อรับแจ้งเหตุตลอด 24 ชั่วโมง โดยนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ กล่าวว่าเบื้องต้นได้มีการติดตั้งไว้ในพื้นที่สาธารณะ พื้นที่นำร่องโครงการ และในระยะต่อไปก็จะมีการเพิ่มจุดติดตั้ง และพัฒนาให้เป็นระบบเคลื่อนที่ สามารถเคลื่อนย้ายไปติดตั้งหากมีกิจกรรมหรืองานต่างๆ อาทิในช่วงของเทศกาลตรุษจีน งานเทศกาลและประเพณีต่างๆ โดยการติดตั้ง Emergency Pole เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Smart City ของเทศบาลนครนครสวรรค์ ที่มุ่งเน้นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย และชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ การให้บริการ การดูแลชีวิตความเป็นอยู่ และสวัสดิภาพของประชาชน ในขณะที่พันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิ รอดจันทร์ ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ เปิดเผยว่าระบบ SOS ดังกล่าว ยังรองรับโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเป็นการป้องปราม ตรวจสอบ ดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่ประชาชน ซึ่งนอกจากระบบเสา SOS รับแจ้งเหตุเทศบาลนครนครสวรรค์ ก็ยังนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อาทิ AI ตรวจสอบการทะเบียนรถเพื่อดูปริมาณรถยนต์ที่ผ่านเข้าเขตเมือง พร้อมการเชื่อมข้อมูลกับศูนย์ข้อมูลทะเบียนรถยนต์ที่ถูกแจ้งหายหรือโดนโจรกรรม และรถยนต์ที่กระทำผิดกฎหมาย โดยเมื่อเข้าสู่เมืองจะแจ้งเตือนไปยังสภ.เมือง ณ ศูนย์วิทยุ 191 โดยเจ้าหน้าที่จะสามารถสกัดจับ หรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว และ AI การตรวจจับใบหน้า ซึ่งเบื้องต้นได้มีการติดตั้งไว้ในพื้นที่นำร่องเพื่อตรวจสอบใบหน้าผู้มาใช้บริการในพื้นที่ หากเป็นบุคคลที่ปรากฏในฐานข้อมูลของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทางด้านอาชญากรรมหรือเป็นบุคคลอันตราย ก็จะแจ้งเตือนไปยังสภ.เมือง เพื่อตรวจสอบหรือแจ้งเตือนไปยังสายตรวจทันที เพื่อเป็นการป้องกันเหตุและช่วยเหลือการจับกุมตัวผู้กระทำความผิดที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาในพื้นที่สาธารณะ และเบื้องต้นเทศบาลนครนครสวรรค์ได้ทำการติดตั้งกล้อง CCTV คุณภาพสูงเพิ่มเติมอีกกว่า 150 ตัว ใน 4 โซน ประกอบไปด้วยในโซนอุทยานสวรรค์ ถนนโซนอรรถกวี โซนซอยวัชระสวนขอบฟ้า และโซนตลาดศรีนคร และจะมีการขยายติดให้ครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่
อันนี้เป็นเสา SOS Smart Safety Zone ซึ่งทางเทศบาลเองกับทางตำรวจเนี่ยได้ร่วมกันนะฮะในการที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมา คือโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเสา SOS ที่ท่านฉุกเฉินที่ท่านสามารถที่จะ ท่านป่วยท่านมี โดนลักของโดนถูกชิงวิ่งราวหรือเป็นอันตรายอะไรท่านมากดได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ทั้งหมดกล้องตัวนี้มีทั้งหมด 12 จุดด้วยกันในขณะนี้เนี่ยทั้งหมด 4 โซนที่เราทำนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ สามารถที่จะพูดคุยกับทาง โรงพักได้เลยนะครับ ที่สภอ.เมือง ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้มีปัญหาอะไรก็คุยกันได้เลย ตรงนี้ก็จะมีกล้องที่จะบันทึกอยู่ตลอดเวลานะฮะกล้องจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวด้วยกันนะครับต้องมุมกว้างกับกล้องที่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ ท่านสามารถที่ พูดคุยนะครับว่ามีปัญหาอะไร แล้วก็ถ้าป่วยอะไรก็จะส่ง ambulance มาได้เลยรถพยาบาลมาได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ เสานี้มีทั้งหมดตอนนี้มี 12 จุดด้วยกันนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยก็จะทำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดนะครับ ในส่วนนี้
เสา SOS นี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแจ้งเหตุด้วยการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เช่น โดยเฉพาะเรื่อง191ก็ดี หรือทางโทรศัพท์หรือทางอะไรต่างๆเนี่ยบางทีการสื่อสารมันอาจจะยังช้าอยู่ แต่ถ้าเสา SOS เนี่ยเราสามารถที่จะกดที่นี่แล้วก็แจ้งเหตุไปที่ผู้ปฏิบัติได้เลย แล้วผู้ปฏิบัติก็ส่งไปยังผู้ปฏิบัติในพื้นที่ได้เลยนะครับ สามารถที่จะใช้นวัตกรรมและก็เทคโนโลยีในการที่จะช่วย ระงับเหตุช่วย บุคคลที่ได้รับบาดเจ็บได้ทันท่วงทีนะครับ เป็นความ ร่วมมือร่วมใจของทุกภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะสำนักงานเทศบาล นครนครสวรรค์นะครับ ที่จะ ร่วมกันในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยการ เราดำเนินการมา1 ปีงบประมาณแล้วเนี่ยมีผลการ ตอบรับที่ดีมากนะครับ สถานที่ที่แห่งนี้1 ใน 4ของพื้นที่ Smart Safety Zone เนี่ยเราสามารถป้องกันอาชญากรรมได้เห็นเป็นสถิติเห็นได้ชัดว่าการลดอาชญากรรมลง และถ้าเกิดอาชญากรรมแล้วสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาและก็ผู้กระทำผิดได้ในเวลาที่รวดเร็ว แล้วก็จับได้ทุกกรณีเลยครับ